ในส่วนของที่ศีรษะราชภัฏที่เป็นโครงการของ วิศวกรรมสังคม เรื่องที่สองเนี่ยก็คือ นำรายได้เนี่ยเข้าสู่ประเทศเรียวของ กัมพูชาก็ต้องจ่ายทั้งหมด 148,000 เรียว เพราะ1 บาทไปหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมีนักท่องเที่ยวที่เข้าไปชม ต่อวันนะยังไม่รวมในด้านอื่นๆอันนี้คือด้านที่หนึ่งนะเป็นกระบวนการสร้างของมนุษย์ นะ มนุษย์เป็นผู้สร้าง ในส่วนที่เป็นภาษาอังกฤษนะให้มีความ แข็งแรงเพิ่มขึ้น พัฒนา นิสิตเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะรองรับนั่นก็คือในเรื่องของการวิเคราะห์
หลายๆท่านที่เคยช่วยเหลือ ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว ตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน ภูมิปัญญาท้องถิ่นในหลายด้านหลายแขนง ที่จริงวัตถุดิบของ ตำบล Wiang Sa มีเยอะมาก นะครับ มีความภาคภูมิใจอะไรบ้างของ Wiang Sa ผมมีความภาคภูมิใจ ไม่ใช่ภูมิ ภูแบ่งเมือง นะ ด้านทิศตะวันตก แม่น้ำตาปีนะ ครับนิดหนึ่ง
ไม่ได้
นี่ก็เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่รูปหนึ่งของวัดเวียงสระ
ตามรักเนี่ยต้องมีก็โยมา ไอ้ มันจะมีอยู่
ศตวรรษที่เท่าไหร่ครับ
ให้ถ่ายก่อน
10 11เป็นพระพุทธรูป
เด็กคนที่มัน ต้นรัก30
แต่ใบไม่เหมือนกัน
ใบมัน เหมือนใบชะพลู
ใช่
อืม
ใบชมพู ไฟตรงนะ
รู้จักไหมเด็กๆรู้จักไฟตรงไหม
นักเรียนนะ
สรรพคุณคือ ไอ้เทวะเป็นอะไรเล็กๆที่ทำ
อยู่ไหนเนี่ย
อูเรือหรือท่าเรือครับในยุคโบราณเขา ขนของมาขึ้นที่ท่าตรงนี้ ซึ่งเมืองโบราณเวียงสระก็มีประมาณสัก 6-7 ท่านะครับตรงนี้ก็เป็นท่าใหญ่อันดับที่2ของเมือง เดี๋ยวอันดับหนึ่งก็อยู่ ข้างหน้านะครับ เอาไปนั้น
เคยจับผมมาเลย
หมดนะ
มองบางทีลงไปแล้วไม่กลับ
ไม่ลงแล้ว